โอเค ตอนนี้นะครับทาง Genshin Impact นะก็ได้ปล่อยเจ้าตัวกิจกรรมที่มีชื่อว่ามหกรรมเทศกาลตีกลองโห่ร้องแห่ง Arataki นะมาเล่นไปที่เรียบร้อยนะ ตัวกิจกรรมเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ เป็นอีเวนท์ที่มีขั้นตอนวิธีการเล่นเป็นแนวเกม Rhythm หรือเรียกง่ายๆว่ากดปุ่มไม่ตรงจังหวะเพลงนะ ใครที่เคยเล่นเกมจำพวกโอสึเบงดีม Project Diva หรือ Idol Master มาเนี่ย ก็คงจะรู้สึกคุ้นชินกับเกมระบบแนวนี้ดีนะ แถมเราเนี่ยยังสามารถ edit ปุ่มขึ้นมาเองได้ด้วยนะ เพื่อให้ผู้เล่นอื่นเนี่ยเข้ามาเล่นได้อีกด้วย โอเค อีเวนต์เนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างก็ไปดูกันนะ เปิดมาหน้าแรกของกิจกรรมแล้วเนี่ยก็จะมีจดหมายเชิญจากแก๊ง Arataki นะเชิญชวนให้เราเนี่ยไปร่วมเทศกาลของพี่แกนะ พอเรากดรับคำเชิญไปเนี่ยก็จะปลดล็อก quest เนื้อเรื่องของอีเวนต์เป็นที่เรียบร้อยนะ เนื้อเรื่องหลักๆของอีเวนต์ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ เพียงแค่คุณพี่อิโต้เนี่ยกับสมาชิกชาวแก๊งอยากจะจัดงานเทศกาลของตัวเองในพื้นที่เขตซื้อขายของเมืองนะ แต่ดันโดนกลุ่มทหารเนี่ยไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ กลัวพี่แกเนี่ยจะก่อความวุ่นวายนะ เลยโดนไล่นะให้ไปจัดเทศกาลนอกเมืองซะงั้น พอเดินทางมาถึงสถานที่จัดเทศกาลแล้วเนี่ยก็จะมีการพูดคุยถึงข้อมูลเทศกาลอีกนิดหน่อยนะ พอมีการพูดถึงตัวละคร 5 ดาวอย่างโยอิมิยะ และตัวละคร 4 ดาวอย่างคุโจซาระ อันนี้เนี่ยทางมิโยโยอาจจะกำลังแอบใบ้ตัวละคร 4 ดาวหน้าตู้ใน patch 2.8 อยู่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ พอพูดคุยข้อมูลตัวเทศกาลกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ทางตัวของเกนตะก็จะสอนวิธีการเล่นเจ้าตัวของอีเวนต์นี้ให้กับเรานะ อย่างแรกเนี่ยพี่แกก็จะให้เราเซตความเร็วในการวิ่งของปุ่มนะ ตรงส่วนนี้เนี่ยเราแนะนำว่าให้ปรับดีๆนะ เพราะถ้าเราปรับไม่ดีเนี่ยตัวของปุ่มกับจังหวะเพลงเนี่ยก็จะไม่สอดคล้องกันนะ พอตั้งค่าปุ่มเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นคราวของการเล่นกลองของจริงแล้วนะณวันแรกของกิจกรรมเนี่ยก็จะมีเพลงให้เล่นเพียงแค่เพลงเดียวนะ ส่วนเพลงอื่นๆเนี่ยก็จะค่อยๆทยอยปลดล็อกให้ในวันถัดไปนะ ส่วนตัวเราเนี่ยเราจะเล่นระดับ master ไปเลยนะ เพราะเราคิดว่าเกมคงไม่น่าจะยากอะไรนะ พอเราเล่นเพลงจบเนี่ยตัวของรางวัลของวันแรกก็จะปลดล็อกให้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนใครที่ยังรู้สึกไม่พอใจยังไม่เต็มอิ่ม ก็สามารถไปสร้างจังหวะดนตรีเป็นของตัวเองได้นะ เพื่อความท้าทายหรือจะเอาฮาเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่กันไปนะ ส่วนตัวเนี่ยเราขอผ่านก่อนแล้วกันนะ เราเนี่ยไม่ค่อยเก่งเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะ โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับข้อมูลของกิจกรรม มหาเทศกาลตีกลองโห่ร้องแห่ง Arataki นะ ตัวอีเวนต์นี้เนี่ยเราก็คงทำคลิปแค่ครั้งเดียวนะ เนื่องจากขั้นตอนการเล่นอีเวนต์ของแต่ละวันเนี่ยก็จะเหมือนกันหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะไม่ทำคลิปซ้ำแล้ว โอเค ใครที่ไม่ได้สงสัยนะก็สามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างได้เลยนะ ถ้าเรารู้เนี่ยจะรีบตอบทันที แต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยก็ยินดีหาข้อมูลให้นะ โอเค